ทุกคนเคยประสบปัญหาหาเพื่อนเล่นไม่ได้ ไม่มีคนส่งบอลให้นะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ Discord THL Thai Lock นะครับ เป็น Discord ที่ทุกคนนะครับสามารถเข้ามาหาเพื่อนเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีการจัดแข่งขันนะครับ ซึ่งมีเงินรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ให้ตรง description นะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass แมปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมป Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์มแมปต่างๆอีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ผมแบบนะวันนี้อยู่ในการอัปเดตย่อยนะครับมันการแบบคลิปสรุปอัปเดตย่อยแล้วกันนะครับที่ตอนนี้ที่โดนปรับมานะครับโหอัปเดตนี้ผมว่า W มากนะครับโอ้โหโกโคตรเก่งนะผมไปลองมาก่อนอัดคลิปนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีที่ปรับมานะครับเดี๋ยวผมเปิดจอเป็น Discord ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับนะนี่ จะมีตัวของ GK ที่ถูก rework ใหม่นะครับ แล้วก็เป็น Pro Server นั่นเองนะครับ ตามที่ผมได้พูดไปในตอนที่ผมพูดว่าอัปเดตหน้าน่าจะมีโอกาสมานะครับ ก็สรุปมาที่อัปเดตย่อยนะ แล้วก็มีตัวโค้ดใหม่นะครับ ก็โค้ดใหม่ thank you นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงกลางจอตรงนี้ นะครับ แล้วก็ มี emote ใหม่ แล้วก็ limited ของใหม่ limited ครับ แล้วก็ bug fix นะครับ แต่ว่ายังไม่ทั้งหมดนะ เขาบอกนะครับ โอเคนะมา เริ่มกันที่ตัว limited ของนี่นะครับ จะเป็นตัวของกิจ เอฟเฟกนะครับ จะไม่ได้เอฟเฟกเหมือน พวกเอฟเฟกทำแบบนะครับ มันจะเป็นเอฟเฟกตรงโกอย่างเดียวนะครับ แต่สวยนะจริงๆสวยมาก นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ emote ใครเป็นคนทำ hitbox นะครับ โอ้โห มันทำ emote แบบจี้ตัวเองนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ cosmetic ของกิจนะครับ นี่ เท่ดีนะครับ แล้วก็ การ์ดกิจนั่นเอง แล้วก็ตัวของ Pro Server นะครับ นี่เป็นอาริจังเต้นอยู่ โยกโยก นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีโพลกำลังโหวตกันอยู่ว่า level require นะครับควรเท่าไหร่กันดีนะครับ ก็ จากเท่าที่ดูตอนนี้ที่นำอยู่นะครับณตอนที่ผมอัดอยู่นะครับ ตอนนี้คือเวล30นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการเพิ่ม require กันทีหลังหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ โอเค มาถึงจุดที่สำคัญที่สุด นี่ นะครับ GK Rework ครับทุกคนดู ดูมันเดินตาม นะครับ คือเราเขาบอกว่าหลักๆนี่คือมันกันชิโดการยิงครึ่งสนามได้เลยนะครับโหถือว่า สุดจัดนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมทุกคน แต่ว่าผมมีวิธีแก้อยู่ แต่ไม่รู้วิธีแก้ใช้ได้ตลอดไหม อ่ะนะครับมาเดี๋ยวผมยิงแบบไอ้นี่ให้ดูนะครับครึ่งสนาม แต่ผมก็ยังไม่ชินแรงชิโดแบบใหม่นะครับ นี่ทุกคน แรงส่ง <laughs> ส่งแรงมากนะครับ นี่ก็โป๊ะ นี่ แล้วก็ทุกคนจำที่ผมเคยสอนได้ใช่ไหมไอ้กดอย่างเงี้ยแค่เนี้ยกดเข้าโกแล้วแต่ปัจจุบัน ทำไม่ได้แล้วทุกคนดูดิ เอ้ย นี่คืออ่ะโห แรงส่งโหดจัด ส่งเลย นะครับคือปัจจุบันมันทำไม่ได้แล้วนะไอ้เทคนิคที่ผมบอกนั่นเนี่ย นี่กระโดดรับหมดโหดจัดโหดจัด โหดโหดมากโหดมากทุกคนดู นี่โอ้โหโกกระโดดไปแล้วครับโก machine learning เรียบร้อยครับผมนี่แล้วก็กระโดดหลอกอ้าว เรียบร้อยก็ยังพอทำได้แล้วกันแต่ว่าไม่สามารถทำได้ง่ายแบบแต่ก่อนแล้วกัน แต่จากที่ผมลองนะทุกคนนะเดี๋ยวผมลอง trick ที่ผมเป็นลองเล่นๆดู ผมแค่นั่งลองเล่นๆอ่ะในเมื่อบอทมันเดินตามเราใช่ปะถ้าสมมติว่าเราก็ให้บอทมันเดินไปชิดขอบข้างหนึ่งแล้วก็ยิงสวนอีกข้างหนึ่งไปนะครับแบบนี้ แต่ที่ผมลองมามันก็ คือเกมเขาทำมาดีแหละแต่ผมแค่พาจี้หาจุดบกพร่องมันนะครับคือ <laughs> มันเพิ่งได้เกิดอ่ะผมหาจุดบกพร่องมันได้แล้วอ่ะ เนี่ยเราก็แค่ยืนตรงเนี้ยแล้วเราก็ปิ้ว อ้าวอันนี้ผมยิงไม่เข้าเองนะ <laughs> นะครับแต่ว่าแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับมันกัน Prodigy ได้อันนี้คือที่ผมอึ้งเหมือนกัน นะครับคือมันกันลูก Prodigy ได้อ้าวที่ผมยิงไม่เข้าเอง โอ้ย อ่ะฮะ อ๋อผมปิง อ่ะอันนี้เน็ตผมปิงอันนึงนะครับ เฮ้ยทันไหมไม่ทัน นี่กระโดดได้โหกระโดดได้เอาใหญ่เลย คิดว่ามันกันบิ๊กแบงได้ ทั้งสนามด้วยวะ <laughs> ด้วยคิดว่ากันได้
ลองดิ ลอง
เฮ้ยอ่ะไหนไหนมีดราก้อนไดแล้วอ่ะลองดราก้อนไดอีกรอบหนึ่ง โอ้ยอันนี้แรงเกินโอ้ยแรงชิโดแบบใหม่ก็ยังไม่ชินอยู่ดีมาทุกคนอันนี้ผมไม่ได้ทดลองนะไอ้บิ๊กแบงไดเนี่ยทั้งสนามอะ ไม่น่ารับได้อันนี้แต่อันนี้คือผมยิงแบบจากสนามเราเลยนะก็คือซีกเราอะเนี่ยผมยิงตั้งแต่หน้าโกเราไปยันหน้าโกฝั่งตรงข้ามอะถ้าเป็นปกติบอทมันรับไม่ได้นะครับแต่ว่า อ่ะเอาแบบอ่ะตรงนี้ก็ได้เกือบหน้าโกสุดนะครับ ไป ลองดู ไม่รู้ก็ถ้ารับได้ก็ถือว่าแก้ทางพวกโกที่เป็นไอ้นี่ได้นะครับรอดูนะ
入ったか。フローへ。ビッグバンドライブ。
บิ๊กแบงได ไปอยู่ เฮ้ย เอาดี
เออ ทำได้วะ
อุ้ยโหแรงส่งเดี๋ยวน้ำบัดไปยืนลึกกว่านี้ดิน้ำบัดลองยืนลึกกว่านี้ดิพี่อยากรู้อ่ะเดี๋ยวพี่ลองให้โกเก็บบอล
นะครับ
โห
โอ้ โอ้ my god
โอ้ โอ้ my god ครึ่งสนามกับอีก 2-3 ข้ออ่ะโอ้โหทุกคน ดีนะครับ
มันส่งมาเซนเตอ
นี่นะครับทิกยิงปิ้ว
ร์มิดอะ
<laughs> ก็ยังทำได้อันจริงๆถ้าจะเหลี่ยมเกมอะแต่อย่าหาไปทำกันเยอะทุกคน ผมแค่นั่งลองแล้วอันนี้ โอเคนะก็ จากเท่าที่ดูนะครับ ก็อัปเดตมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นฟุตที่แบบว่าเป็นที่โกมารับให้หลังจากนี้นิดหน่อยละกันนะ เพราะว่าจริงๆมันก็มีที่อัดนอกรอบด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วน Pro Server เดี๋ยวผมลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวยังไงผ่านไปเดี๋ยวแบบผมอาจจะลงคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเล่นหลังจากคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าผมรู้สึกอะไรยังไงเดี๋ยวมาบอกในตรงคอมเมนต์เอาละกันนะครับ เพราะว่า มันก็น่าจะเจอคนตึง แต่ว่ามันอย่างที่คนเขาโหวตกันผมว่าผมก็อยากให้มันเวล30นะจริงๆนะ เพราะว่าเวล15เนี่ยมันใส่โคนแล้วมันเล่นอีกนิดนึงมันก็ เข้าได้แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะน้อยไปหรือเปล่า require นะครับ แต่ก็มีโพลอยู่นะว่าอะไรยังไงนะครับ นี่ก่อนไปดูคลิปโกบอทเซฟอีกที่เหลือนะครับ ฟิล อ้าวนี่ผมยิงแรงเกิน <laughs> ชิโร่ปรับใหม่ผมไม่ชินเลยทีเดียวทุกคนผมไม่ได้เล่นได้แหละผมเล่นแต่ลินนะครับ โอเค นี่เก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดทุกคนเก่งเก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมา ตัวบอทรับ skill พวกนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วทุกคน ผมก็ยังไม่ชินอยู่ดินะครับ ก็เลยค้านทุกรอบก็ขออภัยด้วยนะครับที่กากครับ แต่ถือว่ารับ Prodigy ได้นะครับ แล้วก็อะไรได้ก็ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี ถือว่าเก่งเก่งขึ้นเยอะจริงๆ ชื่นชมชื่นชมเกมทำดีขึ้นนะเห็นไหม คือมันก็ track ตามตัวทุกคน แบบเนี่ย แต่ก็นั่นแหละทุกคนเห็นไหมมันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับ แต่ว่า อันนี้ก็จุ๊ๆกันไปนะครับ อย่าไปบอกใครเยอะนะครับ โอ้โห Machine Learning จัดอ่ะ นิดหน่อยนะ ก่อนเปาะ แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้รับร้อยก็ถือว่าดีแล้วทุกคน เพราะว่าถ้ารับร้อยเนี่ยก็น่าเกลียด แต่อันนี้ถือว่าเก่งเก่งขึ้นเยอะมากอ่ะเดี๋ยวลองโฟร์ Prodigy ให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก่อนไปผมไปตัดคลิปแล้วก็ลง Pro Server เล่นครับ ปิ้ว นี่นะครับ แต่เหมือนส่งบอทส่งระยะประชิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไม่รู้ว่านะเขาจะได้ปรับหรือเปล่าอันนี้คือเล่นหลังอัปเดตไม่ถึง 5 นาทีนะทุกคน คืออัปเดตเสร็จปุ๊บผมเข้าเซิร์ฟบีแล้วก็อัดคลิปเลย นี่นะครับทุกคนเห็นไหม เก่งเก่งเก่งขึ้นอ่ะลองยิงจากระยะนี้ยิงแบบปกติเลยละกันนะครับเพราะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันก็ยังไม่ได้รับได้ร้อยขนาดนั้น แต่ถือว่าเก่งขึ้นเยอะส่วน trick นี้ก็ เป็นความลับระหว่างเราละกัน ปิ้ว นะครับ ถือว่าผมชอบนะเอาจริงๆอัปเดตนี้ดีนะครับ เป็นอัปเดตย่อยที่ดีนะครับ ส่วนอัปเดตใหญ่เดี๋ยวผมทำคลิปสรุปให้อีกทีนะครับ ว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับ เผื่อแบบใครอยากดูนะครับ นี่เห็นไหม เอ๊ะบอทกระโดดรับได้แล้วนะครับโหสุดยอด แก้ทางคนที่แบบว่าเดินมา <laughs> แบบผมแต่ก่อนนะครับ ก็คือเดินมาแค่ทำแบบนี้ อะไรเฮ้ย อุ้ย เมื่อกี้ผมเล่นมุมทะแยงนะ ก็ยังรับได้นะครับ โอ้โห ใช้ได้เลย ไป รอบสุดท้ายจริงๆนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะ จริงๆคลิปนี้ก็นานแล้วครับ มันอัปเดตย่อยนะ โอเคไป เฟล นะครับ โอเค โอเคนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าจริงๆก็อ่านมานานแล้ว จริงๆมันเป็นสรุปย่อยนะ แต่ผมแบบเห็นการเล่นของบอทแล้วผมอยากทดลองให้ดูเยอะๆนะครับ แต่ว่าน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ